สบายดีสบายดีเนาะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Bright ไอ ที เนาะมื้อนี้อยู่กับข้าพเจ้ากะละมอนวงดารามื้อนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมารีวิวหรือว่ามาอ่าโชว์ให้เบิ่งแน่เนาะนี่เป็นคือตัวนี้เนาะเป็น Sound Card ซึ่งเหมาะแก่ผู้ที่กำลังไลฟ์สดหรือว่าอ่าพ่อค้าชาวขายหรืออาจจะเป็นแม่ค้าที่ไลฟ์สดขายเครื่องอย่างต่างๆสิเนาะเฮ็ดให้เสียงชัดเจนเนาะถ้าเราใส่ Sound Card นี้เข้าไป อ่า ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ใช้ไมค์โบย่าที่ได้รีวิวไปเนาะเสียงเป็นจังไดแจ้งบ่แจ้งก็ลองฟังเบิ่งเนาะตอนนี้เราจะมาแกะเบิ่งเนาะเป็น Sound Card V แปด เนาะ V แปด รุ่นใหญ่เนาะตัวนี้เนาะข้าพเจ้าเคยเอาอันโตรุ่นน้อยมาใส่แต่ว่ามาเจอรุ่นนี้คือว่าคักกว่าเก่าเนาะอ่าเป็น V แปด รุ่นใหญ่มาแกะเบิ่งเลยเนาะว่า <coughs> มีหยังแน่เพิ่นเอาให้นี่เนาะนี่ซึ่งสั่งมาเนาะราคาบ่แพงตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเกินเกินนะคุณภาพที่เราต้องการเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ใส่อัดเพลงเลยได้เนาะเห็นเป็นห้องอัดขนาดน้อยได้เนาะนี่ในนี้มันก็จะมี Sound Card เนาะรุ่นนี้เลยเอา Sound Card ออกมาเบิ่งเนาะนี่เนาะอ่าเป็น Sound Card V แปด ใหญ่ขนาดใหญ่เลยแหละเนาะรุ่นนี้จะบ่บ่นั้นเนาะบ่ตัดเสียง noise เนาะผู้ใดเคยใช้ V แปด หรือว่า V แปด Plus รุ่นน้อยหั่นเวลาเราอะโลสิเนาะตัวอะสิจะบ่ได้ยินจะได้ยินแต่โลจังซี่เนาะเราบ่สามารถอัดเพลงได้เนาะแต่ตัวนี้รับประกันเนาะบ่บ่บ่เป็นแนวนั้นเนาะนี่เนาะก็มีสายแจ็คสายแจ็คมันจะมีอยู่สองสายเนาะตัวนี้ต่างตัว V แปด ธรรมดาก็คือ V แปด ธรรมดามันจะเป็นแจ็คคือแจ็คซัมซุงเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแจ็คสะเบาเลยเนาะเฮาแจ็คขาดหรือว่าแจ็คเสียอย่างเราสามารถเอาแจ็คเฮาเปิดเพลงเสียบสะเบาใส่ลำโพงอย่างแหละมาใช้ได้เลยเนาะสะดวกสบายรุ่นนี้บ่มีแจ็คคือใส่แจ็คซัมซุงมันเนาะตัวเก่าจะมีแนวนั้นเนาะถ้ามันขาดเอาไปซอกซื้อใส่กันยากแล้วก็สายที่สามเนาะที่เพิ่นแถมมาก็คือนี่เนาะเป็นสายซากสายซากหรือว่าสายต่อเข้าคอมพิวเตอร์เนาะมันจะหัวมันจะเป็นหัวอันเดียวกันกับอันน่ะปรินเตอร์เนาะใส่ปรินเตอร์นะเนาะนี่เราสามารถเอาเสียบเข้าหูนี่เนาะทางหลังนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เราจะบ่เสียบเทื่อเพราะว่าเราจะเอามาต่อใส่โทรศัพท์ก่อนเนาะเราบ่จะบ่ใส่ในคอมพิวเตอร์เทื่อมาทดลองเบิ่งเพราะว่ารุ่นนี้เนาะมันมีแบตเนาะสากแบตได้เราสามารถพกพาไปไล่สดไปอันนั่งอยู่ป่าอยู่เขาได้สบายเนาะเบิ่งตอนนี้เราสายออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไมค์ลองเบิ่งเนาะ ก่อนอื่นข้าพเจ้าจะเปิดขึ้นมาก่อนเนาะนี่ ปุ่มเปิดมันจะมีอยู่นี่ กดค้างไว้เนาะ เปิดขึ้นมา นี่เราเปิดขึ้นมาแล้วตอนนี้ สายเสียบตัวทางหลังนี่มันจะบ่มีทางหน้าเนาะ มันจะมีอยู่ทางหลังอย่างเดียวก็คือโอ้หลายๆเลยแหละ หูสายซากหรือว่าหูต่อเข้าคอมเนาะ แล้วก็มีหูเกมหูอันอย่างมีหลายๆอย่างเลย เป็นแปดเก้าหูซ้ำสิใช้เนาะ line in line out มีครบ ตอนนี้เรามีไมค์อยู่สองไมค์ก็คือใช้ไมค์ dynamic ก็ได้ไมค์คอนเดนเซอร์ก็ได้เนาะ ไมค์คอนเดนเซอร์เราจะเอามาอัดเพลง ตอนนี้เราเอาปลดเอาไมค์เนาะ เบิ่งทีมงานเราเอาถอดเอาไมค์หันมาใส่เนาะ เอามาใส่เดี๋ยว ก่อนอื่นก็ต่อสายไลน์อันนี้ก่อนเนาะ อ่ะ เอาเอาไมค์ตัวนั้นมาใส่พี่เนาะมานี้เนาะ นี่เนาะ เปิดออกมาพี่เลย นี่เนาะเราจะเสียบไมค์ใส่นี่เข้าไปก่อนเนาะ แล้วเราจะไล่ไปใส่โทรศัพท์ก่อนแจ้ง ตอนนี้เราปลดไมค์ออกเป็นจังไดเนาะ เสียงอยู่โทรศัพท์ใหม่ต่างเก่าบ่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราต่อลองฟังดูสะเบาก่อนว่ามันออกบ่เนาะ นี่เนาะ เราจะมาลองสะเบาก่อนเนาะเราจะใส่ line in เข้าไป ใส่หูสะเบาเข้าไปก่อน หูสะเบาเข้าแม่นเบิ่งดู อันทีมงานทำเบิ่งก่อนเนาะ เสียบหูสะเบาเข้าอันนั้นใส่เออเนาะ ตอนนี้ดังแล้วเนาะ ถือว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะอ่าเข้าไปใส่โทรศัพท์เนาะ มันจะมีสายไล่เข้าโทรศัพท์เลยเนาะ เราจะไปไกลหน่อยนึงเนาะ ไกลหน่อยนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะต่อเข้าทางโทรศัพท์เลย นี่เนาะ จากนี้ใส่โทรศัพท์เข้าไปเอาสาวการเข้ามาทางนี้เนาะ ตัวไล่เรานี่เลยเนาะ พอดีเบิ้งเลยเนาะ ไกลๆเลยนี่ จะมาต่อเบิ้งนี่เนาะ ให้มันเข้าไปในไลฟ์เนาะ ตอนนี้ถือว่าเราต่อแล้วเนาะ มันจะมีอยู่นี่ก็คือว่านี่เนาะ ตัวนี้เป็นไมค์โบย่าเราต่อเข้าผ่านตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นไลฟ์ออกไปใส่โทรศัพท์เนาะเนื่องจากว่าสายมันจะสั้นหน่อยนึงก็เลยเอามาไกลๆนี่เนาะ นี่เนาะมันจะมีให้เลือกหลายเสียงเนาะเช่นว่าเราบีบไปเบิ่งเนาะ นี่
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเสียงน้อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลลุงคิดว่านี่เนาะ
ละสบายดี เออ
เนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่เนาะมีหลายเสียงเนาะแล้วบัดนี้เรามีเอฟเฟกต์ให้อีกเนาะหรือว่า reverb มีอย่างต่างๆเนาะเหรอเหรอสอง สาม สี่นี่เนาะถือว่าโอเคเนาะพวกนี้แม่นปุ่มเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนาะมีเสียงตบมือเสียงหลายอย่างเลยแหละเนาะน่ะเนาะเวลาเราเว้าไปเราสามารถเล่นเอฟเฟกต์ได้เลยเนาะน่ะเนาะก็ถือว่าเหมาะสมแก่ผู้ที่โอ้ยเดี๋ยวนะเราปิดเสียงเอฟเฟกต์ก่อนเนาะสำหรับตัวนี้เนาะมันก็เหมาะสมแก่ผู้ที่อานะไล่สดมักไล่สดขายเครื่องขายอย่างต่างๆ หรือว่า cover เพลงเนาะจะอ่าอ่าเราสามารถต่อเข้า cover ทางโทรศัพท์ก็ได้ใส่คอมพิวเตอร์ก็ได้เนาะในยุคนี้ส่วนหลายพวกอ่าวัยรุ่นเราเพิ่นมัก cover เพลงผ่านอานาโทรศัพท์สิเนาะเราสามารถต่อเข้าได้เนาะแล้วก็เอาเพลงมาเปิดได้เลยเนาะเอาตอนนี้เราขอเพลงเนาะทางทีมงานเราเอาเพลงมาต่อใส่ลองเบิ่งเนาะแล้วเราจะอัดเอาโทรศัพท์ตอนเป็นวิดีโอนี้เลยเราจะอัดเสียงเลยเนาะเดี๋ยวเราหาสายแจ็คมาใส่เขาเนาะนี่เนาะตัวนี้เราสามารถต่อเข้า Line In ได้เลยเนาะ Line In เนาะเสียงน้อยนี่มันก็ยังตัดอยู่น้อยนึงแต่ว่ามันก็ยังอัดเพลงได้สบายอยู่เนาะ
อ่า
อ่าตอนนี้เราจะมาต่อเข้าก่อนเนาะ
โอเคขอไลน์อินก่อนนะ
ตัวนี้เป็นไมค์โบย่าน้อยเนาะอ่าตอนนี้เราจะมาเปิดเพลงเข้าไปเบิ่งจะดังแนวใดเนาะนี่ต่อต่อเข้านี่เนาะเพลงนี่มีดนตรีมีอย่าง
คำสัญญาที่เคยเว้า
เนาะ นี่ เราสามารถกดเวลาเราเว้าแล้วเพลงพรออโต้ก็ได้คือกันเนาะ
ตั้งแต่สองคนเฮา
แต่ตัวนี้
เคยหักกัน
จะเป็นปุ่มใดเนาะ
มา
เอาล่ะ เนี่ยมันมีหลายปุ่มให้ลิ้นแต่ว่า
พ่อ แม่บอกไปบอน นครหลวงกว้างซ้ำฟ้า
เอาล่ะ เดี๋ยวข้าพเจ้าทดลองมึงเนาะ นี่นี่เนาะ
เงินใด สี
เวลาข้าพเจ้าเว้านี่เพลงจะพรไปอัตโนมัติเนาะเหมาะสมแก่ผู้ที่จัดรายการหรือว่า เราเปิดเพลง ไป แบบลอดคลื่นนะเนาะลอดพื้นไปเวลาเขาเว้าโฆษณามีอย่างต่างๆไปเวลาเขาหยุดเว้าเพลงจะขึ้นมาตัวอย่างเนาะ เสร็จแล้วเนาะเหมาะสมแก่ผู้ที่มักอัดเพลงเองเนาะจะใช้ iPhone Android หรืออย่างสามารถต่อเข้าได้เนาะตัวนี้เนาะจะบ่จำกัดเนาะ
ขี่รถกายบ่ยอมหยุดแว
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบใจสำหรับการติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะสำหรับตัวนี้มันราคาเพียงแต่ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะมันใครที่อยากจะสั่งอยากจะซื้อเนาะ มันจะ ดีแล้วก็เหมาะสมแก่ ทุกท่านเนาะที่กำลังหา Sound Card ดีๆมาไล่สดหรือว่ามาอัดเพลงเนาะว่าบ่สร้างแน่นอนบางเทื่ออัดเพลงเฮ็ดเสียบใส่กีตาร์ใส่หยังอัดไปแล้วดังก็ได้แน่นอนขอบใจสำหรับการติดตามเด้อ
เคยพ่อกะสั่งเห็น อยากหลีกเว้นแต่ใจบ่พาไปเจ็บปานใด